สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องออนทุกท่านครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ พระเอกหล่อเนาะเจ้าขวัญเมืองครับผม นี่ มาดูความหล่อของเจ้าขวัญเมืองครับ กับควานเจมครับ ควานคู่ใจครับ ยามเย็นครับ เป็นได้มั้นี่ เป็นได้มั้นี่
เลย นอนอย่างเดียวมัน
นะ โอ้มันนี่มัน ลุยเต็มที่เลยมันนี่
แน่นอนคือมือเดะมือ
มึงมองเดียวกันละมืออื่น
แน่นอน
นี่ครับยามเย็นครับ อันนี้เขา เมื่อก่อนเนาะสมัยเขาโชว์ทำอะไรครับถีบจักรยานนะ
ครับจักรยาน
เออนี่ควานเขาบอกว่าถีบจักรยานนะครับ ไปอยู่ใกล้ๆ ช้างหน่อยครับ นี่โอ้ไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับ เมื่อก่อนเขาถีบจักรยานโชว์นักท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็อุ้มเท
อุ้มแขกครับ ปัจจุบันเขาโตแล้วเนาะเลยไม่ได้ถีบครับ
ไม่ได้แล้วงายาวเข้าไม่ได้
งายาวถีบจักรยานเข้าลำบากเลยครับ เดี๋ยวจะรถจักรยานเขาจะพังเอาครับ <laughs> นี่ครับ เริ่มเป็นหนุ่มแล้วครับ เป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว นิสัยดีนะครับ ช้างเรานิสัยดีทุกเชือกครับ นี่เจ้าขวัญเมือง ปีนี้เข้า น่าจะสิบหกแล้วมั้ง
ครับ
อายุน่าประมาณสิบหกสิบเจ็ด ปีแล้วครับ ปีนี้ เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วครับ ถ้าเป็นคนก็ใกล้เกณฑ์ทหารนะครับ ช่วงนี้ เอาควานโชว์ โชว์หน้างาสัก โอ้น้องกินอยู่เนาะ
ยังกินอยู่ครับ
กินอยู่ครับไม่อยากรบกวน ปกติก็จะนั่งงาได้นะ
นั่งได้ครับ
นี่นั่งงาตรงนี้ งาเขาจะนั่งได้นี่ นี่ครับ ให้ เอฟ ซี น้องงอนได้เห็นเนาะใกล้ๆเลยครับนี่ เจ้าขวัญเมืองครับใกล้ๆเลยงายาวๆใหญ่ๆเลยครับ แต่ควานเขาอยู่ด้วยผมก็จับได้นะครับ แต่ ถ้าควานเขาไม่อยู่ด้วยก็ไม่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 ใกล้เนาะเพราะว่าช้างเพศผู้ครับ ไม่รู้นิสัยครับ
งาใหญ่ครับ
นี่งาใหญ่มากเออ
เข้าขวดเบียร์
งาใหญ่
มองเพลินๆว่าเล็กๆ
อันนี้เป็นช้างนำแขกท่องเที่ยวเนาะครับ
ครับเดินทัวร์
เดินทัวร์ครับ นี่นิสัยดีมากครับ อยู่ในอยู่ใน ตอนนี้อยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่า
ข้างล่างเขา
เดินทัวร์นักท่องเที่ยวครับ
ข้างล่างเขาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยน
แผนหมอนวด
ตอนนี้ก็ ก็ดูน้องกินหญ้าไปก่อนนะครับ เพราะว่า นี่มาโยนหญ้าให้น้องออนอยู่ฝั่งนู้นนะ อยู่ติดกันครับไม่ไกลกัน อยู่คนละอยู่โซนเดียวกัน กับ ขวัญเมืองกับน้องออนอยู่โซนเดียวกัน ปีนี้ได้ทับยังครับ ปีนี้ได้ featuring ยังครับ ปีนี้
ยังครับไม่ค่อยได้ออกหลักเลยครับ <laughs> ควรไม่ค่อยว่างครับ
โอ้ <laughs> ปีนี้น้อง
ไปทำงานสวนทั้งวันทั้งเดือน
น้องยังไม่คึกนะครับ ยังไม่มีผลงานครับปีนี้ ปีที่แล้วมีผลงานบ้างครับ ปีนี้ยังไม่มีผลงานครับ
ไปแล้วสิบสองเชือกแต่ไม่รู้มันติดกี่เชือก
เอานี่นี่ครับ ไปละสิบสองเชือกละ แต่ปีนี้ก็กินอย่างเดียวครับ เต็มหนุ่มแล้วเนาะ ปีนี้เต็มหนุ่มละสูงมากครับ อันนี้เป็นลูกของพลายเบิร์ดเนาะ
ไอเบิร์ดลูกแม่เขาลูกผัก
พลายเบิร์ด แม่เขาน้องรถถังเนาะฝั่งนู้น
พนมศักดิ์
เนี่ยอยู่ฝั่งนู้นครับนี่ควานเจม บรรยากาศยามเย็นครับผม ไปเกี่ยวหญ้าที่ไหนครับควานวันนี้
อืมเมื่อเช้าไปเอายาลำแยกกี
โอ้เช้าไปไกลหน่อย ประมาณสิบ ประมาณเกือบสิบโลครับเมื่อเช้า หญ้า ช่วงนี้ฝน ฝนเริ่มมาก็เริ่มมีแต่จะสักหน่อยก็ หญ้าก็เริ่มหายากแล้วอีกสัก ถ้าหมดฝนก็เริ่มหายากครับ แต่ช่วงนี้หาได้อยู่ นี่ครับบรรยากาศนี่ควานเขา มันจะย้อนแสงเนาะ เอฟ ซี เนาะ เขาจะนี่ทำกระท่อมเฝ้าเลยครับนี่ เขาเรียกกระท่อมคอยนางครับนี่
<laughs>
นี่ครับบรรยากาศคือทำกระท่อมเฝ้าริมสระเลยครับนี่ หญ้าปลูกไว้ แต่ย้อนแสงผมไม่รู้ไม่ทราบนะ เพราะว่า นี่ครับ ค่ำๆเขาจะมานอนมามามาเฝ้าครับ ดึกๆเขาก็จะกลับบ้านรอโยนโยนหญ้ากลัวน้องรุดเนาะ
ครับไปได้
ถ้าไม่ถ้าไม่ไม่เฝ้าก็ไม่ได้ครับ เป็นช้างผู้
ช้าง ติดกันด้วยเยอะ
ครับช้าง นี่ครับ ดูบรรยากาศตอนเย็น กับน้องขวัญเมืองพระเอกหล่อของเราครับ นี่ ตอนตอนอยู่กับนักท่องเที่ยวนะ รับนักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวส่วนส่วนมากชอบชอบช้างงาเนาะ
ครับครับ
ควานเจมใช่ไหมครับ
เชียงยาเชียงยา <laughs>
เสี่ยงหยาครับ ถ้าจีนเขาจะบอกว่าต้าเสี่ยงหยาต้าเสี่ยงหยาเขาชอบมากครับกับกับ กับไอ้ช้างงาเนาะ เพราะว่างาสวยงายาวงาเชิดขึ้นน่ะ นักท่องเที่ยวจีนเขาจะชอบมากครับตาเซียงหยาตาเซียงหยาเขาจะบอก ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ แต่นี่สี่ห้าปีแล้วครับเขาว่ายังไม่มีหาง
<laughs> มันไม่ยาวมันก็เท่านั้นเลยครับ
มาหางไปไหนหมด
มันชอบเล่นเวลาเปียกน้ำมันขยี้ขยี้ขาด
เออ เขาไม่ไม่ให้เห็นหางเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวควาน ไปดูไปดูใกล้ๆอะ
ครับมาครับโอเคโอเค
ดู พาดูใกล้ๆเนาะให้ เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี น้องงอนเห็นนะ
อือฮึ
เห็นความสวยของ ของ มันจะย้อนแสงนะครับ เพราะว่าผม น้องหันมาฝั่งนี้มากินหญ้า
มาเร็ว มา
นี่ครับ
เดี๋ยวนะ เออ
อันนี้ครับ นี่เออนี่
อ้าว
นี่ครับความหล่อครับหล่อเลยครับ นี่หล่อเลยครับ งาใหญ่ด้วย เอฟ ซี เห็นไหมครับ นี่งาใหญ่ งาใหญ่งายาวสมกับเป็นลูกพ่อเบิร์ดนะครับ นี่เชือกนี้สมเป็นลูกพ่อเบิร์ด ป้าคากิรีเนาะใหญ่สูง
อืม
สูงยันเทินวะ
ครับ
ว่าแม่นได้สูงจังน้อยสูงซ้ำใหม่เลยนี่
ต้องใส่บุตรเลยเอาเทียบกันไก่บุตรเลยขนาดซ้ำกันเลยหางซ้ำกันเป๊ะเลยใหญ่เร็วครับ
เออ อ๋อ จังน้อยว่ามันซ้ำใหม่แล้วนี่งานนี้
ขึ้น
เออยืดเอายืดเอาสองสามปีนี่ยืด งานจะจอดกันล่ะ แต่คือคือสิบ่จอดหรอกเพราะว่า
บ่จอดแล้วมันขึ้น
มันขึ้นข้างนึงครับ เอฟ ซีเห็นบ่ครับนี่
หน้าแตกอยู่นี่
นี่นี่ นี่ ไปไปชนอะไรมาแตกอีกแล้วนี่
เล่นโซ่มั้ง
เลนโซ่ครับนี่นี่นี่ แตกครับนี่ลาวนี่เขาเรียกงา สักหน่อยก็จะเป็นงากระเด็นนะนี่ ลาวแล้ว อันนี้ใส่ปอกไว้เพื่อกันน้องเล่นเนาะ
ครับมัน
กันบ่ใส่ก็บ่ได้
ไม่ใช่ก็บ่ได้
นี่ครับยำแรงครับขวัญเจมครับกับไอ้ บักไม้เมืองเนาะ
คนเมือง
ขวัญเมืองเออขวัญเมือง อันนี้ไม่ใช่น้องไม้เมืองนะครับไม่ใช่พ่อไม้เมืองครับอันนี้ขวัญเมืองครับ ชื่อเหมือนกันครับ แต่อันนี้เป็นน้อง บรรยากาศดีครับเนาะยำแรง เออสำนีแล้วเนาะเดี๋ยว ไปแล้วครับ อันนี้มาโยนหญ้าให้น้องออนเดี๋ยวจะไปแล้วครับให้ ดูน้องขวัญเมืองกินหญ้าไปเนาะเราไม่รบกวนควานเจมส์นะครับเผื่อ เขามีธุระทำกับข้าวอะไรทำกับข้าวกับปลาค่ำแล้ว เย็นแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเราเราลาไปกับ เพลงรอเนาะปลายขวัญเมืองเอาบนสูงโซ เอฟ ซี หน่อยครับ
มือออกไป
<laughs> มือติดงาแล้วโอ้โห
บาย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 เออ
bye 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 เอฟ ซี นะครับ
วันนี้ บายครับ
โอเคครับผม bye bye ครับ